สวัสดีครับท่านผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่ SharkGamer Thailand ครับ วันนี้จะมาเล่น Sifu กันอีกแล้ว ต่อจาก EP 7เลยครับ หมาย EP ที่ 8 อันนี้เราก็ได้มาสถานที่ Sanctuary นะครับท่านผู้ชมด่านสุดท้ายแล้ว สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ เรามาดูกันครับสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ จะมีใครให้เราปราบมือไหม จะมีใครอยู่หลังประตูนี้ไหม เปิดประตูไป ที่นี่สินะที่เขาเรียกสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ไม่เห็นศักดิ์สิทธิ์ตรงไหนเลยอ้าวไม่ใช่ เฮ้ย ใครเน่ะยิ้มเฝ้าอยู่ตรงนั้น
Welcome to the sanctuary.
ยินดีต้อนรับสู่ Sanctuary นะ
This is a place for broken bodies and spirits.
และที่นี่อะไรเอ้ย ไม่ต้องคุยเยอะแล้ว รอเลย หลบแล้วสวนครับท่านผู้ชม คนแรกก็จัดไปแบบง่ายๆนั่น แล้วคนต่อไปอาจจะไม่ง่าย
Greetings.
ก็ได้นะนั่น
Can I help you, sir?
ให้ฉันช่วยอะไรไหมคะ
Where's Yang?
ยังอยู่ไหน
He's in his office, meditating.
เขาอยู่ใน ออฟฟิศค่ะ
The highest building. Just keep going up.
โอเค ไปกันเลยครับท่านผู้ชม ไปทางไหนต่อ เราไปทางซ้ายก่อนครับ ที่นี่มีหยางอยู่ไหม หยางอยู่ไหน
I'm afraid the restaurant's closed.
เหมือนจะไม่มีอะไรนะที่นี่อ่ะมีแต่ห้องครัว เอาว่ะ เฮ้ย มันจะเข้ามาใส่เราเลยเหรอเอาดีมา อันตรายเหมือนกันเนี่ยพวกนี้ เอาดิโอ้โหโว้โดนลูกเท้ามันนะผู้ชม
Can't keep up.
เอาดิ ขอหลบแล้วสวนหน่อย ตายด้วยปาตีนนั่น เฮ้ย อันตรายจัด มีอ้วนอยู่นี่ด้วยจะกลายอ้วนก่อน ว้าว ผมลืม up skill เลยท่านผู้ชม โดนเลยครับ เฮ้ยอันตรายโอ้โหมีอ้วนอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวขอจัดการพวกลูกกระจอกก่อนได้ไหม ฮะ เฮ้ยระวังไอ้อ้วน ไอ้นั่นมันขึ้นไปเตะอะไรข้างบนอ่ะ เฮ้ยมันกันได้ด้วยนะผู้ชม นี่ขนาดอยู่คนละฝั่งนะเนี่ยโหไอ้นี่ใช่ย่อยเนี่ย ไอ้นี่ใช่ย่อยนะเนี่ย เฮ้ย เอาแล้วไง ถึงทางตันเราเลยจัดการมัน ว่าจะถอยจะถอยไม่ได้ละเลยสู้ดีกว่านั้น เฮ้อเก็บเรียบครับท่านผู้ชม ที่นี่สถานที่ห้องครัวเหรอ เฮ้อมี skill ให้ up ด้วยโอเคผมขอ up ก่อนครับนิดนึงครับ มีอะไรอีกไหมห้องนี้ ไม่น่ามีอะไรแล้วนะ ไม่น่ามีอะไรครับท่านผู้ชมอ้าวมีมีด อย่างน้อยก็มีมีดว่ะปะแล้วใครจะทำอาหารเนี่ยข้าจัดการพ่อครัวหมดแล้วเนี่ย หาคนทำอาหารมาใหม่เนาะ ถือมีดตะเวียนรอบห้องเลยครับ มาห้องฝั่งตรงข้ามกัน ห้องมันเยอะอะไรแบบนี้ท่านผู้ชม เฮ้ยเราไปทางนี้ใช่ไหม ไหนประตูไหนเปิดเข้าได้บ้างเราเข้าประตูนั้นเลยครับ มีบันไดขึ้นทางนี้ด้วยท่านผู้ชมเอาขึ้นไปดูครับ ขึ้นไปดูครับเผื่อมีของให้เก็บเอาเจออ้วนเจออ้วนก็ต้อนรับเขาหน่อย มา เฮ้ย อันตรายเนี่ยไอ้อ้วนอันตรายเนี่ย เฮ้ยจัดการต่อยหน้าไอ้อ้วนไปหน่อย เอาดี เฮ้ออ้วนแล้วยังโดนเฉือนอีก น่าจะไปย่างหมูเนี่ย <laughs> ตัดส่วนท้องไปหน่อยไปย่างหมูกินหน่อยไม่ใช่จะกินมนุษย์กันแล้วเหรอเฮ้ย เจอไม้พองท่านผู้ชม เฮ้ยเจอไม้ถูพื้น เอาว่ะอันนี้อะไรเนี่ย ห้องอะไรวะเนี่ย เฮ้ย ห้องอะไรครับท่านผู้ชม ว้าว มันเป็นห้องพักใครวะเนี่ย โอเค เดี๋ยวเราจะมาเก็บของเล็กน้อยครับ เราไปต่อเลย นี่มันคือโรงแรมใครวะเนี่ยเฮ้ย ไหนบอกไปสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ไงมันมีโรงแรมอยู่นี่ เฮ้ยเจ้ายืนทำอะไรอยู่ อันนี้คือช่างนวดใช่ไหมไอ้นี่มันโกรธเลยเว้ย ว่าจะเข้าไปดีๆมันโกรธเลยอ่ะมันโกรธใส่เลยอ่ะท่านผู้ชม เอาดีขอจัดการแกก่อนเลยแล้วแกก็ลายต่อไปนะ ตัดขาให้ล่วงแล้วก็ลากขึ้นมาตัดขาใหม่โอ้โห โว้ ไม้ถูกพื้นหักเลยไปซื้อไม้ถูกพื้นมาใหม่ด้วยนะ เหมือนจะเป็นพวกแบบซาวน่าปะเนี่ยเฮ้ยนวดลงนวดหลังปะเนี่ยไอ้พวกนี้ของฟูเจ้าใช้ได้อยู่นะแต่ยังเทียบsifuไม่ติดนั้นไปต่อเลยครับท่านผู้ชมไปทางไหนวะเนี่ย เริ่มงงด่านแล้วนะ เอาว่า เฮ้ย เต้นโยคะกันเหรอ
Let's wrap
ขอเต้นด้วยได้ไหม
I need to greet our guest.
เอาเฮ้ยใจเย็นไม่เล่นใจเย็น ใจเย็น เฮ้ย เอาวะ เรามาคุยกับคนสอนเอโรบิกกัน เจ้าสินะสอนเอโรบิกบอกให้สอนท่าถูกๆหน่อย เฮ้ยตกโหอันตรายจัดอ่ะ อะไรว้าว เฮ้ย ไม่ใช่เล่นเลยเนี่ยเราขึ้นไปอยู่ข้างบนดีกว่าข้างล่างเหมือนจะ ภูมิทัศน์ไม่ค่อยดีครับมาขึ้นมา เอาดี ขอสวนหน่อยเถอะ มายังโหด แบบจ้องตายยังโหดอ่ะ เข้าจัดการหัวหน้าเอลบิกเจ้าแล้วจะมีใครดีเต้นกับข้าอีกไหม <laughs> กลัวกันหมดเลยอ่ะคงไม่มีใครหรอกไปละ ไปเลยครับไปต่อเลยท่านผู้ชม ไหนบอกที่นี่เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ไง ว้าว ห้องอะไรวะเนี่ ย
It is an honor to meet you.
อะไรเฮ้ย เหมือนมันจะอยากต้อนรับเราเต็มที่เลยนะ
Put that down.
เอาว่ะปาไม่โดนด้วยเมื่อกี้เฮ้ย เอาว่ะมันลบ เฮ้ย อันตรายเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย ไปฟื้นตอนที่มันเอาเท้าบาทาลงพอดีท่านผู้ชมนะผมขอ up skill หน่อยเถอะ มา เวลา up skill แล้วโชว์โหดสักที คืออายุ46แก่ขึ้นมาอีกแล้วท่านผู้ชม เริ่มแก่แล้วนะลูกเริ่มแก่แล้วนะ มา เอาดี มาครับท่านผู้ชม เฮ้ย ประมาทท่านผู้ชมตายสองเลยอะ อันนี้ประมาทครับที่จริงมันก็ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นนะเขาตายสองเลยว่ะเฮ้ย เอาว่ะมันกำลังตกใจว่าเราฟื้นมาได้ไง แต่ตานี้ข้ามาโหดแล้วขอบอกเลย ข้าไม่โดนท่าเจ้าแล้วโอ้โหเฮ้ยโดนเหมือนเดิมเลย เหมือนเราแบบฟื้นมาตรงที่บาทามันลงพอดีอะท่านผู้ชม แล้วเราเลยโดน damage มาเต็มๆเลยครับโอเคไปต่อเลย เฮ้ย งงทางหมดแล้วเนี่ยแล้วห้องนี้ห้องอะไรเนี่ย
You need to be purged.
เอาแล้วไง เข้ามาผิดห้องไหมเนี่ย ผมเข้ามาผิดห้องหรือเปล่า เฮ้ยอันตรายอะพวกนี้ ผมเข้ามาผิดห้องหรือเปล่าเนี่ย ว้าว เอาดีมา ล่วงไป ขอต่อยหน้าหน่อย เฮ้ยมันจับตาย อันตรายมากท่านผู้ชม อันตรายมากครับ เฮือมขอเอา skill หน่อยเหอะอายุ48แล้ว เอ้ยอายุ50แล้ว ลุงแก่แล้วอย่าทำอะไรลุงเลย อย่าทำอะไรลุงเลยเฮ้ยโอ้ยตัวนี้โหดอยู่เฮ้ย หลบแล้วสวนหลบแล้วสวน มากระบวนท่าเจ้ากับกระบวนท่าข้าใครจะเหนือกว่ากัน เอาดิ เฮ้ย เฮ้ยเอาดีมาถึงจะมองไม่เห็นก็หลบอยู่เว้ยเฮ้ย มันต้องงี้ดิ มาเฮ้ยมีดาบตรงนี้ก็ไม่บอกกูจะได้หยิบมาตั้งนาน นะอยากได้ไม้อ่ะมีไม้ให้เก็บไหม ไม่ค่อยชอบดาบเลยอ่ะดาบมันไม่ค่อยติดตันอ่ะ นี่ห้องอะไรวะเนี่ย มีอะไรให้เก็บไหมแถวนี้ ไม่น่ามีนะท่านผู้ชม เอาวะทำอะไรแตกหักหมดเลยเรา โอเค ห้องนี้ไม่มีอะไรแล้วแล้วเข้ามาทำไมวะเนี่ยเข้ามาค่ายพวกเนี้ยนะ โอเค เฮือตายไปหนึ่งเลยท่านผู้ชม มา เราต้องไปทางไหนต่อครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเจอที่อัพวะโอเคผมขออัพหน่อย มา เราไปทางนี้ไหม ใช่ไหมท่านผู้ชม มาลองดูครับ มีกุญแจไขแล้ว สุดยอดมาก โอเคครับไปต่อเลย ว้าวมาโผล่ไหนวะเนี่ย แต่เจออ้วนแม่งยืนรอตรงนั้น หมอ ข้าจะมาเจอเจ้าแล้วเฮ้ยอันตรายเฮ้ยจัดการพวกลูกน้องลูกกระจอกก่อนเฮ้ยเราต้องการไม้พองเราต้องการไม้มาสู้กับไอ้อ้วน มาดิ ดีมา เฮ้ย อันตรายว่ะ เฮ้ยมันไม่ติดตันด้วยว่ะ เฮ้ยโหเกือบ เฮ้ย ว้าวอันตรายใจพวกเนี้ย ข้าขอไม้หน่อย ว้าวตายกันดันหันมาดีเลยท่านผู้ชมโอ้โหไม่น่าเลยอ่ะไม่น่าตายเลยอ่ะ อันนี้เราประมาทขั้นร้ายแรงท่านผู้ชม อายุ52แล้วท่านผู้ชม หนักหน่วงหมาข้าขอ safe safe เลยเฮ้ย เฮ้ย เอาว่ะ เอาว่ะมาดิ เสร็จไปดี สวยงาม ไปต่อเลยท่านผู้ชม มาว่ะ ไม้หักเลยอ่ะ ว้าวอันตรายว่ะท่านผู้ชม ยังไงล่ะ เฮ้ย ยังไงดีครับเนี่ย มันกระบวนท่ามันดีอยู่ว่ะ แล้วอีกตัวหนึ่งแม่งแบบไปวัดเส้าหลินอีกตัวหนึ่งแม่งแบบแข็งแกร่ง อันตรายเนี่ย อันตรายนะเนี่ย เฮ้ย มันแบบ ถีบเราคาหินเลยอ่ะ มาดิ มา เอาหินมาช่วยหน่อย มา ข้าเตรียมรับกระบวนท่าเจ้าแล้ว เฮ้ย เอาดิเฮ้ยมันหลบได้โหอันตรายว่ะ อันตรายว่ะท่านผู้ชม เฮ้ย มา เอายังไงล่ะ เฮ้ย เฮ้อหลบผิดท่านผู้ชม โหตายยังบ่อยอะท่านผู้ชม อันตรายมากเลยครับ โหยพวกนี้นี่คอมโบมันเหนือจริงๆเลยนะ เฮ้ย เอาดีมา ไอ้พวกนี้หมาเฝ้าประตูมันก็โหดเหมือนกันนะเนี่ย มา เฮ้อล่วงผมบอกคำเดียวว่าล่วง ล่วงครับท่านผู้ชม
To reveal the path you must truly let go.
เจ้าคือหมาเฝ้าประตูตัวสุดท้ายปะเนี่ย เฮ้ย
Only when the clouds begin to lift.
อะไรมาดิ
It's enough.
เฮ้ย มันตัดขาด้วยท่านผู้ชม มันมีตัดขาด้วยว่ะ เฮ้ย เอาดิหมา เฮ้ย ขอตัดขาเจ้าหน่อย ลากขึ้นมาใส่ต่อไม่ได้อีกขอเอากระบองเจ้าแล้วกัน เฮ้ยโหอันตรายว่ะพวกเนี้ย พวกนี้แม่งโหดเหมือนกันนะแม่งมีกระโดดถีบด้วยอ่ะ เฮ้ย เผลอ ลืมหลบข้างล่าง หมาไม่พอมาโอ้โห โว้ว ท่านผู้ชมตายว่ะ เฮ้ยมันมาจัดอ่ะ มันไม่ใช่เล่นๆเลยนะอายุ56แล้วอ่ะ เฮ้ยมันโหดมันโหดอยู่ ละปาดไม่ได้ครับอันนี้ผมก็เพิ่งเคยเจอเหมือนกันนะครับท่านผู้ชม อาจจะแบบ ดักทางได้ลำบากครับ แต่กระบวนท่ามันก็คล้ายคลึงกับโอ้โหด่าน2ด่าน3เหมือนกันนะแต่แค่มันเพิ่มกระบวนท่ามาหนึ่ง เอาดิไม่ตัดขาด้วยแม่งเอ้ยล้มยากจริงเลย เราดิล้มง่ายเหลือเกิน หมอกระบวนท่าเจอกระบวนท่าไหมล่ะ โดนไปดี เจอกระบวนท่ายิบมันกรงเล็บเสือหน่อยนั่นเอ้ยไม่ใช่ หมอขอหยิบไม้พอง อย่าไปต่อดีไหมครับท่านผู้ชม งั้นเดี๋ยวผมขอปิด EP นี้เพียงเท่านี้แล้วกันครับ เพราะเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปครับฝ่ายตาช้างเมื่อยแรงด้วยครับขอบคุณครับโหอายุเราก็ช่างแก่แล้วนะครับเราจะไหวไหมครับเนี่ยผมว่าไม่น่าจะไหวนะครับ โอเคครับไปตาช้างเมื่อยแรงด้วยครับขอบคุณครับ เอ๊ะ